บบการเงินโลกเมื่อ Silicon Valley Bank หรือว่า SVB ปิดกิจการลงอย่างรวดเร็วเหตุการณ์เกิดขึ้นภายใน 2 วันเท่านั้น แล้วทางรัฐบาลรวมไปถึงธนาคารกลางสหรัฐก็เร่งเข้าไปจัดการ เพื่อที่จะตัดไฟแต่ต้นลม แต่ต้องดูว่าจะได้ผลหรือไม่ แล้วณตอนนี้ทั้งรัฐบาลอังกฤษรวมถึงเกาหลีใต้ ต่างก็หารือกันเป็นการเร่งด่วน เพื่อที่จะดูว่าบริษัทเทคโนโลยีของตนเองจะได้รับผลกระทบจากการปิดตัวลงของ SVB หรือไม่ครับ ทางกระทรวงการคลังของอังกฤษก็แถลงบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งทำงานร่วมกันกับธนาคารกลางอังกฤษ เพื่อที่จะไปลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการปิดตัวของ Silicon Valley Bank หรือ SVB ธนาคารที่ปล่อยกู้แล้วก็ทำธุรกรรมกับสตาร์ทอัพรวมถึง Venture Capital หรือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากปัญหาเรื่องสภาพคล่องครับสองหน่วยงานพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริษัทเทคโนโลยีของอังกฤษที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งธนาคารกลางของอังกฤษก็ยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อให้ธุรกิจของ SVB ในอังกฤษเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย หลังบริษัทแม่ในสหรัฐอเมริกาปิดตัวครับ แถลงการจากกระทรวงการคลังอังกฤษบอกว่ารัฐบาลก็ตระหนักดีว่าบริษัทเทคโนโลยี เวลาเขาเริ่มทำธุรกิจไม่ค่อยมีกระแสเงินสดเป็นบวกครับ มันก็จะมีสิ่งหนึ่งในภาษาสตาร์ทอัพที่เรียกว่า cash burn ก็คือจะต้องใช้เงินมหาศาลในการพัฒนาโซลูชันพัฒนาธุรกิจขึ้นมาให้ได้จนกว่าจะขายได้ พึ่งพาเงินสดจากการฝากเงินสำหรับการดำเนินงานในแต่ละวัน ดังนั้นถ้าเงินสดหรือว่า cash flow ของสตาร์ทอัพมีปัญหา ก็อาจจะสร้างความเสี่ยงเชิงระบบได้ ขณะที่ Reuters ครับบอกว่าบริษัทที่ปรึกษาอย่าง Rothschild Co กำลังพิจารณาทางเลือกให้กับ SVB UK ในการเข้าสู่กระบวนการล้มละลายครับ ขณะที่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทคโนโลยีในอังกฤษมากกว่า 250 แห่งลงนามในจดหมาย ส่งถึงเจอร์มี่ฮันต์รัฐมนตรีคลังของอังกฤษ เรียกร้องเลยครับ บอกให้รัฐบาลอังกฤษเข้าแทรกแซงเรื่องนี้เป็นการด่วน เนื่องจากการเข้าสู่ภาวะล้มละลายของ SVB สะท้อนถึงภัยคุกคามที่มีต่อบริษัทเทคโนโลยีของอังกฤษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภายใต้กระบวนการล้มละลายสำหรับธนาคารในอังกฤษครับ ผู้ฝากเงินบางส่วนมีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองถึง 85,000 ปอนด์หรือประมาณ 102,000 ดอลลาร์สหรัฐ และ 170,000 ปอนด์สำหรับกรณีเปิดบัญชีร่วมกัน นี่คืออังกฤษครับ ขณะที่กระทรวงการคลังของเกาหลีใต้บอกว่าตอนนี้ก็กำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หลังจากที่ SVB เขาล้ม ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็มองว่าไม่น่าจะบานปลายไปจนถึงผลกระทบที่มีต่อการเงินของเกาหลีใต้ แต่เรื่องนี้ก็ประมาทไม่ได้ครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของแต่ละประเทศเขาก็หารือกันเป็นการด่วนเพื่อที่จะไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงที่อังกฤษและก็เกาหลีใต้ เพราะว่ากรณีของ SVB ครับคุณผู้ชม นี่เป็นความล้มเหลวของธนาคารครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์การเงินโลกในปี 2551 หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ Hamburger Crisis นับตั้งแต่ Lehman Brothers ที่เป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่ ประกาศปิดตัวลง แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปที่เศรษฐกิจการเงินทั่วโลก แล้วถ้าไปตรวจสอบดูหุ้นของเอเชียแปซิฟิกช่วงเช้านี้นะครับ ก็ติดลบลงหลังจากความกังวลที่มีต่อกรณีของ SVB รวมถึงนักวิเคราะห์ที่ตอนนี้เริ่มจะไม่มั่นใจสำหรับระบบเงินฝากของสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันครับ ล่าสุดทางการของสหรัฐอเมริกาก็ออกมาประกาศตัดไฟแต่ต้นลมด้วยการประกาศคุ้มครองเงินฝากที่มีทั้งหมดของ SVB 100% เต็ม จากเดิมจากข้อมูลจะคุ้มครองแค่ไม่เกิน 20,000 ขออภัยครับ ไม่เกิน 250,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น คงจะต้องรอดูกันต่อว่ามันจะลามมาเอเชียหรือไม่อย่างไรครับ คุณผู้ชมคุณชวิรัตน์ครับ